สวัสดีครับ <coughs> อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผม เอ็ม เอฟ ซี นะครับ อ่าทุกท่านเลยนะครับ อันนี้อาบน้ำให้อ้วน นะดูอาบน้ำเสร็จก็ชุบแป้งนะครับผมทาแป้งเลยนะครับ ดู เนี่ย โอ้โทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์ก็ไม่ให้ความร่วมมือเลยนะครับผม เอ็ม เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืด มันเป็นยังไงเนาะนี่เนาะ <coughs> พอแล้วครับผม <laughs> เอาที่สบายใจ ไม่มีแป้งแล้วลูกเอ้ยแป้งหมด แป้งหมดนะครับผมนี่ ต้องเอาแบบนี้แหละ อาดินทรายเราหมดแล้ว ไม่มีไม่มีนะครับผม หมด หมดแล้ว ทรายเราหมด นานแล้วเนาะ ตั้งแต่อ่าผู้ใหญ่ใจดีให้นะครับผมคุณพี่ประหกเนาะนะครับ สองรอบนะครับ หมดแล้วนะครับหมด <laughs> อ่ะ เมื่อวานก็มาใส่ใส่ตรงอ่างนู่นนะครับตรงที่มีแอ่ง ได้ห้าปุงกีนะครับผม วันนี้ก็ได้อาบน้ำก็น้ำก็ไปขังอยู่ตรงนู้นอีกนะครับตั้งแต่อ้วน อ่าเล่นวันฝนตกนะครับผม <laughs> ตอนนี้อ้วนก็ไม่มีสายเล่นนะครับผมก็หาทรายข้างๆนะครับผมนู่น <laughs> เอาข้างๆนู่นนะครับผมนู่นเดี๋ยวก็เอามาใส่ตัว นี่ใส่แล้วนะครับผม <laughs> เล่นแบบนี้ไปก่อนลูกเอ้ย <laughs> ตามยถากรรม อ่า แบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันลูก ขอให้ได้อาบน้ำ สบายตัวผ่อนคลาย <laughs> อ้าวนอนเลยครับ อืม นอนเลยครับผม ดู ดูเด็กอ้วน ดูเด็กอ้วน นอนลง ตึม นะครับ <laughs> นี่คือการหลอกให้ ให้ ให้พ่อควานไปเล่นด้วยนะครับผม ไม่ใช่อะไรเนี่ย หลอก หลอกให้พ่อควานอยากเข้าไปเล่นนะครับ ไปกอดเขานะครับ เขาก็จะนอน นอนทับนะครับ แต่เด็กๆเขาเคยนอน นอน นอนทับขานะครับ เหมือนกับให้เขาหนุนหมอนนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม นี่ก็สบายใจนะครับ เพราะว่าอาบน้ำเมื่อกี้นะครับผม ผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลาย เดี๋ยวก็จะหาขูดเอาบริเวณนี้อีกสักห้าปงกีเผื่อให้ อ่า เผื่อไม่ให้ชื้นนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ ดู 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 <laughs> เดี๋ยวอ้วนทำ แต่นอนเลย นอนเลยครับ นอนเลยครับ นอนเลยครับผม ไปไล่ไก่เลย นู่นไก่เข้ามา อ้วน ไก่เข้ามาหาแล้ว จัดการเลยอ้วน จะได้ต้ม คันอะไร <laughs> ไม่ได้ถู ไม่ได้ถูแปลงให้นะครับผม ฉีดน้ำให้เฉยๆ เออ <laughs> อ่ะแวะปั๊มนะครับผม อ่าแวะปั๊มแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของครอบครัวน้องปานขวัญนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับครอบครัวน้องปานขวัญด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม